สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวของน้าแตแล้วก็ลุงพลกันนะครับ ช่วงนี้น้าแตก็ไม่ค่อยมีไลฟ์สดอะไรแล้วนะครับ ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ก็เริ่มเหมือนจะรู้งานนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับน้าแตก็มีไลฟ์สดนู่นนี่นั่นพูดเรื่องอะไรต่างๆ นานา ก็โดนโซเชียลว่านะครับ ประมาณนี้ช่วงนี้น้าแตก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ พูดเรื่องธรรมดาทั่วๆไป น้าแตเขาก็ได้พูดก่อนหน้านี้นะครับว่าเข้าไปในเมืองไปไหนเนี่ยก็โดนคนว่านะครับ คือน้าแตเขาก็พูดไว้ในไลฟ์สดของตัวเองนะครับ ประมาณนี้ว่าคดีของน้องชมพู่ทำให้ครอบครัวเปลี่ยนไป ก่อนที่จะมีคดีก็รักใคร่กันดี แต่เมื่อวันที่เจอน้องเนี่ยยอมรับว่าทุกอย่างเปลี่ยนไป ทุกวันนี้ใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นออกไปในตัวเมืองบางครั้งก็มีกลุ่มคนที่ไม่รู้จักเนี่ยมาตะโกนว่านะครับ ก็น่าจะมาประมาณว่า เข้าไปในตัวเมืองสกลนครหรือมุกดาหารอะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเห็นทางนู้นนะครับทางหมู่บ้านกกอกนะเวลาไปเที่ยวเหมือนจะไปทางสกลนครก็เป็นได้นะครับ ก็อาจจะไปเดินห้างนะครับ หรือเข้าไปซื้ออะไรในตัวเมืองก็โดนคนตะโกนว่าครับ น้าแตเขาพูดต่อนะครับว่าทำเหมือนผมและครอบครัวเป็นคนผิด เราในฐานะผู้สูญเสียก็ช้ำใจมากแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถูกนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงที่กระแสตีกลับไปทางลุงพลเนี่ยทางฝ่ายคุณแม่น้องชมพู่น้าแตนะครับแล้วคุณพ่อเนี่ยน้าเสริมน้าตายหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยก็จะ โดนโซเชียลว่านะครับแต่ที่โดนบ่อยๆเลยก็คือคุณแม่น้องชมพู่แล้วก็น้าแตเนี่ยนะครับ <laughs> เพราะว่าออกมาโพสต์มาแซะมาพูดอะไรบ่อย ช่วงนี้คุณแม่เขาก็เงียบแล้วครับแล้วน้าแตเนี่ยก็ดูเหมือนจะเริ่มเงียบเช่นกันครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตอบโต้อะไรเลยเดี๋ยวเรื่องมันก็เงียบเองครับ ก็เหลือแต่เรื่องของน้องนะครับที่ต้องให้ตำรวจจัดการว่าจะเป็นยังไงต่อ เรามาดูเรื่องดีๆของฝั่งลุงพลป้าแตนนะครับ เพราะว่าคุณอุ๊บวิริยะเขาก็จะมาจัดงานกกอก Family Fashion Week นะครับ เห็นคุณอุ๊บบอกว่ามีคนที่เป็น FC ของลุงพลเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย เตรียมนะครับ เตรียมตีตั๋วเครื่องบินเพื่อที่จะมางานนี้นะครับ ก็จะมาดูสถานที่นะครับ คุณอุ๊บเขาจะไปดูสถานที่วันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็จัดงานวันที่ 12 ธันวาคม ส่วนรายได้นะครับ มอบให้พัฒนาหมู่บ้านกกอกนะครับแหมดีมากๆ พัฒนาตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องมีการวางแผนเพื่อให้การพัฒนามันยั่งยืนนะครับ ซึ่งถ้าเราพัฒนาได้ยั่งยืนเนี่ยก็จะมีชาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้เรื่อยๆครับผม แล้วก็ถ้าหากมีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับ รายได้ก็จะเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงก็สามารถ ขายของได้เรื่อยๆนะครับ มีเงินหมุนเวียน ส่วนทางด้านลุงพลนะครับก็เตรียมเปลี่ยนแนวนะครับ มาร้องเพลงแรปบ้างก็เมื่อวานมีการเข้าห้องอัดนะครับกับจอห์นเดอะวอยซ์ซีซั่น3แล้วก็หมอปลาด้วยครับ ส่วนชื่อเพลงนะครับ นี่เลยครับเพลงทุบ โดยจอห์นเดอะวอยซ์นะครับแล้วก็ลุงพลแล้วก็หมอปลาครับแหม มาแนวใหม่แล้วครับหมอปลารอบนี้เป็นนักร้องบ้าง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ